บางทีก็จุดยากันยุงไปแล้วน้องอาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับอย่าว่าเด็กเถอะขนาดผู้ใหญ่ยังแพ้เลยใช่ไหม เนาะเรามาทำวิธีการนี้ดีกว่านะครับ ยากันยุงถ้าใครแพ้ทำวิธีการนี้เลย นะ บีบให้เช้าๆนิดนึงนี่ ต่อไปก็หักใช่ไหมหักง่ายเลย หรือไปวางไว้ในห้องนอนก็ได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนใช่ไหมแล้วก็ช่วงที่เด็กๆปิดเทอมนะครับ ช่วงที่เด็กปิดเทอมเวลาที่น้องๆนั่งเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านนะครับ อาจจะเจอกับปัญหาของยุงนะครับยุงจะเยอะช่วงนี้ ถ้ายุงกัดลูกหลานของเราจะทำให้เกิดไข้เลือดออกได้เนาะหรือว่าจะเป็นการที่ ตอนเย็นเรานั่งกินข้าวอย่างเงี้ยนั่งกินข้าวนั่งพูดคุยกัน ในบ้านใน ห้องอาหารอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมียุง มากัดบริเวณขาของเราได้เนาะ วันนี้นะครับผมมีวิธีในการที่จะทำวิธีการไล่ยุงแบบง่ายๆที่จะมาแนะนำให้เพื่อนได้ดูกันนะครับมาดูกันว่าทำอย่างไรวัตถุดิบหลักๆของเราวันนี้ก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับง่ายมาก เป็นยากันยุงแบบขวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทราย แล้วก็มะนาวนะครับใช้เพียงแค่ลูกเดียวหรือ2ลูกก็ได้แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับอันดับแรกนะ เราใช้ยากันยุงก่อนนะ นำยากันยุงขดนะครับมาเคาะออกแบบนี้ นะครับ บางทีเราจะจุดใช่ไหมมันอาจจะเกิดควัน เนาะ เด็กน้อยบางคนก็อาจจะเกิดอาการแพ้ควันได้นะครับ เรานำมาทำวิธีนี้ดีกว่าเนาะอันดับแรกนะครับเพื่อนๆผมใช้วิธีการนำมาแช่กับน้ำก่อน เพื่อให้ยากันยุงละลายเนาะ ใส่ไปเลย ใส่แช่อย่างนี้เลยนะครับต่อไปก็จะทำการเทแช่กับน้ำละลายไว้ก่อน นี่แบบนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้ เป็นน้ำตาลทรายเนาะ นี่น้ำตาลทรายใช้อยู่2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใครมี เด็กเล็กนะครับเด็กอ่อนอย่างเงี้ยเนาะ ก็อย่าบางทีก็จุดยากันยุงไปแล้วน้องอาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับอย่าว่าเด็กเถอะขนาดผู้ใหญ่ยังแพ้เลยใช่ไหม เนาะเรามาทำวิธีการนี้ดีกว่านะครับ ยากันยุงถ้าใครแพ้ทำวิธีการนี้เลย ต่อไปใช้มะนาวนะครับ แบบนี้ จะผ่าไปอีกซี่หนึ่งก็ได้ นี่ แบบนี้นะครับ จะบีบหรือไม่บีบก็ได้นะ บีบให้เรียกอีกหน่อยแค่นี้พอ บีบให้เช้าๆนิดนึงแค่นี้พอ บีบให้เช้าๆนิดนึงแค่นี้พอ นะ ต่อไปนะครับรอให้ยากันยุงชุดนี้ละลาย รอให้เขาละลายก่อนแป๊บนึง ต่อไปก็หักใช่ไหมหักง่ายเลย ขอโทษที่ไม่ได้ใช้ถุงมือนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียม วัสดุในการนำไปวางกัน เนาะ สูตรนี้สามารถวางกับ คอกวัวก็ได้นะน้องหมาน้องแมวนอนอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นขวดน้ำ หรือใช้เป็น ถ้วยที่ไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับหรือใช้เป็นขวดน้ำก็ได้นะ ผมก็นำขวดน้ำอย่างนี้มาตัด ลูกหลานใครอยู่บ้านนะครับแพ้ยากันยุงใช้เป็นสูตรนี้เลยนี่ ต่อไปก็ทำการตัก ชุดนี้เห็นไหม น้ำอัตราส่วนอยู่ที่1 ลิตรนะครับ ทำให้พอเหมาะ เวลาไล่ยุงมันจะได้ผลดีมากๆจะไม่มียุงมากวน นั่งกินข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหม หรือว่าคนแก่คนเฒ่านั่งกินข้าวอย่างเงี้ยต้องนั่งตบยุง เราก็นำชุดนี้ไปเลยไปตั้ง ไว้บริเวณขาโต๊ะ หรือไปวางไว้ในห้องนอนก็ได้นะครับ กลิ่นก็จะมีความหอม เทใส่ไปเลย มันจะมีกลิ่นหอมของมะนาวปนมาด้วยเนาะ นี่ก็ได้ละหนึ่งชุดนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งถ้าเราอยากจะนำไปวาง ไว้ในคอกวัวเล้าไก่อย่างเงี้ย ก็ต้องทำเป็นสูตรนี้นะ ขวดน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ทิ้งระยะเอาไว้เติมน้ำยาของเรา เท่านี้ส่วนท่อนบนเราก็ทำการเจาะ สองข้างเลย นี่แบบนี้ ได้หนึ่งรูแล้ว อีกรูหนึ่ง สูตรนี้ยังช่วยไล่พวกจิ้งจกตุ๊กแกได้ด้วยนะครับ ห้อยไว้ในบ้านนี่จิ้งจกตุ๊กแกจะไม่มีเข้าบ้านเลยผมก็จะทำการเทใส่บีกเกอร์ก่อนเพราะว่า จะเทลงในขวดน้ำมันจะได้เทง่ายเนาะ นี่แบบนี้นะครับ ต่อไปก็นำขวดน้ำของเราที่เราตัดเรียบร้อยแล้วมาทำการเทใส่ไปเลย นี่เสร็จแล้ว อุปกรณ์ไล่ยุงของเรานะครับ มียากันยุงไม่ต้องจุดให้เสียเวลา บางคนอาจจะเกิดอาการแพ้ เกิดอาการคันได้เนาะหรืออาจจะเกิดกับระบบทางเดินหายใจได้นะครับทำวิธีการนี้ไล่ยุงได้ดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งวิธีการ ในการทำที่ไล่ยุงนะครับนี่เห็นไหม แบบนี้ง่ายๆเนาะ ทำใช้เองที่บ้านนะครับลูกหลานของเราปิดเทอมอยู่ช่วงนี้ ถ้ายุงกัดก็อาจจะเกิดอาการไข้เลือดออกได้นะครับ เนี่ยแนะนำเลยเนาะ นะครับวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปของผมวันนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรเพื่อนพี่น้องเกษตรของเรานะครับที่ อยากจะจุดยากันยุงแต่จุดไม่ได้เนาะอาจจะเกิดควันนะครับหรือว่าเข้าสวนทำสวนทำไร่อย่างผมเนี่ยทำนา ทำสวนปลูกผักอย่างเงี้ยนะครับมียุงผมก็จะนำชุดนี้มาวาง ไว้ข้างๆนะครับบริเวณประมาณเมตร2 เมตรก็จะไม่มียุงมาเข้าใกล้เลยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งวิธีการในการไล่ยุงนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของเราที่มีปัญหาอยู่นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ